สวัสดีค่ะ วันนี้เก่งจะมาลองการ set up รถ SUV ให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตัวนี้จะเป็นแผ่นไม้นะคะ หนาประมาณ ห้า นิ้วนะคะ เพราะรถตัว Xpander เนี่ยเวลาจอดแล้วมันจะ slope ลงด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นนะเก่งก็เลยใช้เป็นแผ่นไม้รองด้านล่างแบบนี้นะคะ ตรงด้านหลังอันนี้เก่งจะเก็บไว้ประจำอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ถอดออก แล้วก็มีหูแขวนตรงนี้นะคะ ที่แขวนไว้ประจำไม่ได้ถอดออก แล้วก็ด้านใต้ตรงนี้มันจะมีที่เก็บของนะคะ อันนี้เก่งจะเก็บไว้ประจำเลยเนาะ ไม่ได้ถอดออก จะเป็นมุ้ง มีผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านของตัวด้านหน้านะคะ แล้วก็มีพวกผ้ารอง อันนี้ฉุกเฉินนะคะ แต่จริงๆอ่ะเก่งจะใช้เป็นตัวนี้เนาะ เป็นกระป๋องนูเทลล่านะคะ ถ้าฉุกเฉินจริงๆนะคะ อันนี้เบอร์สองก็น่าจะได้ แล้วก็ก็ตรงนี้ก็มีถุงฉุกเฉินด้วยเนาะ ก็จะมีผ้าม่าน ผ้าม่านมุ้งนะคะ ยากันยุง ฝุ่นจะเยอะนิดนึงเนาะ รถยังไม่ได้ล้างเลย บางทีถ้าเก่งไม่ได้ใช้รถไปไหนเก่งก็ไม่ได้เอาออกนะคะ คือเก็บไว้แบบนี้เลย แล้วก็มีพวกสายชาร์จนะคะ อันนี้เป็นของที่ติดมากับรถอยู่แล้ว นี่เนาะ มีถุงขยะ แล้วก็มีผ้าขนหนูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นไม้นะคะที่เก่งตัดมาเสริมไว้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่ช่วงที่รองรับศีรษะนะคะ ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้รับน้ำหนักมากนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวแผ่นไม้แขวนแบบนี้นะคะ จริงๆอ่ะอาจจะทำที่หุ้มนะคะ แต่เก่งยังไม่ได้ทำเพิ่งเปลี่ยนจากเชือกมาเป็นเชือกแผ่นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นไม้นะคะ ที่ใช้สำหรับเสริมเป็นโต๊ะทานข้าวด้านหลังที่นั่งทำงานด้านหลังนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย จะใช้เป็นแค่แผ่นไม้วางไว้กับท้ายรถแล้วก็มีขาค้ำรองรับน้ำหนักอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เก่งจะใส่ไว้ใต้ที่นอนแบบนี้เลย ในนี้เก่งจะเก็บตัวนี้ไว้ใส่น้ำที่ใช้แล้วนะคะ เป็นน้ำเสียนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ใส่น้ำดีนะคะ น้ำที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ เอาไว้ล้างหน้าล้างจานนะคะ แต่จริงๆตัวนี้เก่งยังไม่ได้ทำท่อนะ ปกติเก่งปล่อยลงกล่องเลยนะคะ อันนี้เก่งเพิ่งได้มาจากร้านมือสองญี่ปุ่นก็เลยยังไม่ได้ทำท่อลงไป เพราะว่าของเก่งอ่ะเก่งจะตัดท่อสั้นแล้วเนาะ เพราะว่าตอนแรกใช้กับขวดเก่านะคะ แล้วก็เวลาใช้งานเราก็จะวางแบบนี้ลงไปเลย กล่องนี้เก่งจะเอ่อ ได้มาจากโลตัสน่าจะประมาณเก้าสิบเก้าบาทนะคะ กล่องนี้ นี่นะคะ แล้วเก่งก็จะใส่ตัวนี้ลงไป ก่อนจะใช้งานเราก็จะเปิดตัวนี้วาง ตรงนี้ แล้วก็เวลาเราใช้งานเราก็จะแหย่ตรงนี้ลงไปเลย มือเดียวลำบากหน่อยนะคะ ตัวกล้องแบตหมดเก่งก็เลยใช้มือถือถ่ายให้นะคะ แล้วเราก็ล็อกตัวนี้ไว้จริงๆอ่ะเก่งจะใช้เอ่อเวลาจะใช้งานเก่งถึงจะประกอบตัวก๊อกอันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้เนาะก็เก็บ นี่นะคะ โอเค
ตัวนี้เป็นราวแขวนผ้าม่านนะคะ เดี๋ยวเก่งจะ set up ให้ดูนะคะว่าแขวนแบบไหน
เก่งก็จะแขวนกับเชือกตัวนี้นะ เดี๋ยวเก่งจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ เก่งจะเหน็บเข้าไปแบบนี้เลย มันก็จะอยู่นะคะ อันนี้เราก็จะแขวนแบบนี้นะคะ นะคะ แขวนแล้วก็จะประมาณนี้ ตรงกลางมันจะหย่อนนิดนึง ปกติเก่งจะมีตัวคล้อง คล้องกับแอร์ไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ พอขึงแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนของด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เวลาเก่ง set up เก่งจะ set up แค่นี้นะสำหรับไปคนเดียวนะคะ นี่เนาะ ด้านใน เอ่อ ด้านหลังจะมีมุ้งด้วย ลืมไปนะคะ อันนี้จะเป็นมุ้งของรถคันเก่า นี่นะคะ set up แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆอะเก่งมีเต็นท์ที่เก่งเย็บเองนะคะ มาครอบตรงนี้อีกทีนึง แต่วันนี้เก่งหาเต็นท์ไม่เจอ เพราะว่าไม่ได้ออกทริปนานแล้วไม่รู้เอาไปไว้ไหนเนาะ ก็เดี๋ยวเก่งจะมาแปะเป็นภาพเป็นโพสต์ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าใส่เต็นท์แล้วเป็นยังไงในกรณีฝนตกเนาะ อันนี้คือคือในกรณีที่เราใช้พัดลม แต่ถ้าเก่งเอาเต็นท์ไปเอาแอร์เคลื่อนที่ไปด้วยเก่งก็จะมีเต็นท์ไปด้วยนะคะ ปิดข้างหลัง จริงๆแล้วรถ Xpander เนี่ย เอ่อ มันจะเนินเป็นเนินแบบนี้เนาะ เก่งก็เลยตัดไม้ความสูงประมาณ ห้า นิ้วนะคะ มาไว้รองด้านล่าง เอ่อ ตอนแรกเนี่ยเก่งคิดว่าเก่งจะทำแผ่นไม้ให้มันเรียบราบเลย แต่เก่งอะมีความขี้เกียจยกเข้ายกออกนะคะ ก็เลยใช้เป็นแผ่นไม้หนุนด้านล่างแทนนะคะ มันเพื่อปรับระดับให้มันตรงนะคะ วันนี้ขอโทษด้วยนะคะ เสียงข้างๆตัดหญ้าดังมากเลย แล้วก็เขากำลังก่อสร้างกันด้วยเนาะ โอเค มาถึงด้านในนะ ด้านในการ set up ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นล้างจานนะคะ น้ำดีน้ำเสียอยู่ในกล่องเดียวกันเลย ผู้ที่ใช้เก็บของนะคะ เก่งจะเก็บพวก เนี่ยค่ะ จะมีชามเล็กๆนะคะ มีช้อน ความจริงช้อนต้องอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะคะ มีเป็นพวกจาน อุปกรณ์พวกทัพพีนะคะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ตรงนี้ <laughs> มีมีดนะคะ เก่งก็จะใช้เป็นชุดเล็ก แล้วก็ชุดพับได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อันเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นตู้ข้างเตียงนะคะ เก่งเอามา adapt ใช้กับรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรรไกร ส่วนอันนี้จะเป็นกระเป๋าพวกอุปกรณ์นะคะ กระเป๋าอุปกรณ์ก็จะมีเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีอะไร มีเขียง มีจาน แล้วก็มีถาดนะคะ น้ำหนักเบา แล้วก็มีผ้าล้างจานนะคะ แค่นี้เอง แล้วก็จะมีเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็จะเป็นขนาดย่อมลงมานะคะ เกลือ เก่งขาดเกลือไม่ได้นะคะ เก่งติดเกลือ น้ำตาล แล้วก็พริกนะคะ แค่นี้เองนะคะ ไม่มีอะไร เพราะว่าเอาแค่สิ่งที่จำเป็นจริงๆ เพราะว่ารถมันเล็กนะคะ แล้วก็เก่งต้องการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ เวลาเราเก็บเราก็เก็บแบบนี้ง่ายๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะคะ อันนี้เก่งก็ได้มาจากแอปนะคะ กล่องตัวเนี้ย เอ่อ มันจะมีสองแบบนะคะ กล่องพับได้เนาะ อ่า ที่ว่ามันเปิดด้านบนได้อย่างเดียว อันนั้นนะเก่งจะไม่ค่อยชอบ เก่งจะชอบแบบที่เปิดด้านข้างด้วย เพราะบางทีอ่ะเราใช้ประโยชน์จากโต๊ะด้านบนเป็นโต๊ะกินข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันสามารถเปิดจากด้านบนได้ แล้วก็เปิดจากด้านข้างได้นะคะ ในกรณีที่ว่าเราวางของด้านบนเยอะ เราไม่อยากเอาของออกนะคะด้านล่างก็จะมีเป็นกระทะนะคะ ไฟตัวนี้เสียหรือยังเอ่ย ไม่ได้ออกทริปนานแล้ว อ๋อ ยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าคลุมนะคะ ถังแก๊ส เตาแก๊สนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดหม้อ อืม ข้างในฝุ่นเยอะเลยเก่งไม่ได้เปิดออกมานานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถังน้ำนะคะ เป็นกระเป๋าพับได้เอาไว้แบบออกไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นถังน้ำพับได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ แบบนี้ค่ะ พวกกล่องพับได้เป็นกล่องซิลิโคนเนาะ อันนี้เก่งเอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่าเราทานอาหารไม่หมดแล้วก็จะเก็บไว้ทานวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เก่งอยากได้กล่องที่มีปิดฝานะคะ เพราะว่าถ้าวางอาหารออกไว้ข้างนอกเนี่ย อาจจะมีแบบสุนัขหมาแมวอะไรมากินได้นะคะ แล้วก็ อ่า อันเนี้ยถ้าเราเก็บอาหารไว้ในรถอะ มันก็จะมีกลิ่นเนาะ ถ้าเราไม่ได้ปิดฝาเก่งก็เลยจะซื้อแบบนี้ติดไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนเป่าลมนะคะ แต่เก่งอะเอาเผื่อไว้เพราะว่าเก่งอะปกติจะพกไปอยู่แล้วสองใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชา เป็นถุงซิป อ้าว อันนี้มีไฟอีกอันนึง อันนี้ติดไม่หมดแล้วนะคะ มันจะ มัน มันใกล้จะ ใกล้จะไปแล้วนะคะ เก่งได้จากร้านมือสองญี่ปุ่นเนาะ จริงๆราคาเขาแพงมากเลย แต่เก่งได้มาในราคาห้าสิบบาท เนาะ ถือว่าคือใช้งานคุ้มแล้วล่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ อันนี้เป็นสายแบบไว้รัดเผื่อฉุกเฉินอะไรนะคะ เดี๋ยวเก่งเก็บไว้ในนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นผ้าขนหนู อันนี้จะเป็นถังน้ำพับได้เหมือนกันนะคะ เก่งก็จะเก็บไว้ เห็นไหมมีแค่นี้เอง อันนี้ฝุ่น แล้วก็ตัว power box ตัวนี้เก่งใช้ของ Blue Yeti นะคะ เก่งซื้อมาลดราคาน่าจะประมาณ เอ่อ ใช้บัตรลดด้วยน่าจะประมาณสอง เออ ไม่ถึงสิ ประมาณหมื่นแปดเนาะ ตัวนี้แต่ถือว่าซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ ก็คือใช้แล้วคุ้มเนาะ นี่เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระติกน้ำแข็งนะคะ เก่งจะใส่ไว้ในถุงเก็บความเย็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ถุงก็ได้มามือสองนะคะ อย่าถามว่าซื้อจากไหนส่วนมากเก่งจะซื้อมือสองหมดเลย กระติกตัวนี้มันไม่ได้เก็บความเย็นดีมากมายนะคะ แต่ว่าไซส์มันกำลังดีกับที่เก่งต้องการใช้งานนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆผ้าปูโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ พอกางมามันจะเป็นแบบนี้ ปูเหมือนกับว่ากันอะไรหกกันเปื้อนนะคะ แบบหกแล้วเปื้อน เพราะว่าตัวนี้เป็นเอ่ออะไรนะ เป็นกันกันน้ำเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราใช้พื้นที่จำกัดในรถอ่ะ ความซุ่มซ่ามอ่ะเกิดอยู่แล้ว เพราะว่าเก่งอ่ะซุ่มซ่ามมากเนาะ นี่ก็จะเก็บเข้าไป จานก็มีจานกระดาษเผื่อไว้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันฉุกเฉินจริงๆก็ล้างไม่ทันหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เนาะก็ไม่มีอะไรจริงๆ ถ้าสมมุติว่าไปแคมป์จริงตัวเนี้ยเก่งก็จะลดหน้าต่างลง แล้วก็ใส่อ่ามุ้งสกรีนนะคะ กันยุงเนาะ ตัวนี้เป็นพัดลมนะคะ เก่งได้มาจาก ดี ไอ วาย เก่งชอบที่มันเป็นอ่า อ่าคลิปหนีบแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็ยังสามารถหมุนได้หลายทิศด้วยนะคะ อันนี้น่าจะแบตหมด แบตหมดแล้วเนาะ ตัวนี้ไม่ได้เก็บแบตนานนะคะ ข้อเสียของมันก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยเก็บแบตเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคะ โห ข้างนอกเสียงดังมากเลย เขากำลังก่อสร้างแบบโครงการหมู่บ้าน ซึ่งมันใหญ่มาก ใหญ่จนแบบไม่เหมาะกับแถวนี้ จริงๆ เก่งชอบที่จะให้ทุกอย่างอยู่ในรถเนาะ ถ้ากรณีเนี้ย ถ้าเราต้องปิดรถขึ้นมาจริงๆนะคะ เราก็ยังสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้ในรถนะคะ แล้วก็ Xpander เนี่ยก็คือความสูงได้เลยนะคะสำหรับเก่งแล้วก็ความยาวที่นอนนะคะได้เลย เพราะว่าเก่งสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก่งเสริมหัวก็พอดีนอนได้พอดีนะคะ เท้าไม่ยื่นออกมาเนาะ ต่อไปเก่งอาจจะเสริมแผ่นไม้เพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ทำพัดลมระบายอากาศนะคะ ตรงหน้าต่างนะคะ จะใส่ฟิวเจอร์บอร์ด เดี๋ยวเก่งจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ เก่งอาจจะเสริมแผ่นไม้เพิ่มตรงนี้อีกนะคะ หรือในกรณีที่เก่งไปไกลๆมากจริงๆอ่ะเก่งก็จะเอาตู้เย็นของเก่งนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ เพราะตู้เย็นมันใช้กับ power box ได้นะคะ เป็นตู้เย็นที่ใช้ในรถนะคะแล้วก็เก่งจะเก็บพวกเสื้อผ้าพวกอะไรไว้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็คือจะมีที่พื้นที่ว่างนะคะ ในกรณีที่เก่งไปคนเดียว แต่ว่าในกรณีที่เก่งไปสามคนแม่ลูกอ่ะตรงเนี้ยของตรงเนี้ยจะถูกเอาลงมาไว้ที่พื้นตรงนี้หมดเลย แล้วก็จะมีเต็นท์นะคะ ส่วนเต็นท์เนี่ยมันจะต่อพื้นที่ออกมาก็คือแค่ประมาณแค่นี้เองนะคะ จะต่อพื้นที่ออกมาเพื่อที่ว่าเอาไว้สำหรับวางของไม่ให้เปียกนะคะ เต็นท์เก่งก็เย็บเองเนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ซีลตะเข็บรอยเย็บนะคะ
ค่ะ ก็สำหรับวิดีโอแนะนำการ set up รถ SUV นะคะ เก่งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย